สวัสดีครับผมเฟิร์ส เอช ดี พัทยานะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์ส ดีพัทยา วันนี้จะมาบอกวิธีการซื้อฮาร์เลย์ฉบับ สองพันยี่สิบห้า นะ เคยทำคลิปแบบนี้ไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วแล้ว วันนี้มาอัปเดตใหม่ล่าสุดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ผมบอกเลยว่าเหมือนเดิม ซื้อง่ายเหมือนเดิม อยากได้อะไรก็ขอให้บอก เพราะว่าไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเต็มที่ตลอด ไม่มีที่เต็มนะครับสำหรับฮาร์เลย์สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ปี ยี่สิบสี่ ราคาพิเศษนะ ก็จะมาบอกง่ายๆนะครับ อาชีพอะไรก็ซื้อได้ จะเป็นวัยรุ่น จะเป็นผู้ใหญ่ จะเป็นเด็กๆ วัยรุ่นสร้างตัวอะไรก็แล้วแต่ สนใจก็โทรหาเฟิร์สนะ เพราะว่าถ้าคุณมีที่มาของรายได้จะอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่เคยติดบูโร เราช่วยดันได้หมดครับ ก็คือเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ตัวเริ่มต้นก็ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดแปดพัน เงินเดือน สองหมื่น ก็ซื้อได้แล้ว บางทีเราดาวเพิ่มขึ้น มันก็ผ่อนน้อยลงนะครับ ก็คือรายได้เลยนะเป็น สองจุดห้า เท่าของรายรับนะครับ เช่นผ่อนเดือนละหมื่น มีรายรับ สองหมื่นห้าพัน ก็ผ่านแล้ว อย่างเช่นง่ายๆนะ Softail Standard เนี่ยใช้เงินออกรถแบบ ห้าหกหมื่นอย่างเงี้ยผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทรายได้สักสองสามหมื่นก็ซื้อได้แล้วนะครับ ก็คืออย่าเก็งเลยดีกว่าก็ถ้าชอบนะ ถ้ามีใจรักไงซื้อฮาร์เลย์นะ ซื้อได้ทุกคนแหละ ไม่ว่าจะเป็นอายุ ยี่สิบ กว่าๆก็ซื้อได้แล้ว อายุมากสุดอยู่ หกสิบ กว่า หกสิบห้า ก็ซื้อได้ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามมาเลยนะ มีครบทุกรุ่นนะ เอกสารที่ใช้ก็จะเป็นพวกทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ statement สลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือน เหมือนซื้อรถยนต์เหมือนทำบัตรเครดิตทุกอย่าง มันซื้อง่ายมากสมัยนี้เลยไม่อยากให้ไปคิดไปเอง อยากให้มาถามก่อนว่าชอบรุ่นไหนอยู่ผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไง ก็สนใจก็ซื้อมาได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ราคาดีมากนะครับ ปี ยี่สิบสี่ ราคาพิเศษนะ ใครสนใจก็ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟอร์ดี้พัทยา ฝากไว้นะครับฉบับ สองพันยี่สิบห้า นะ ซื้อง่ายมาก ฝากไว้ด้วย สวัสดีครับ